สวัสดีครับบ่าวสุวัสดิ์ครับผมมื้อนี้ มาหาปลากัดครับผมมื้อนี้กับนาเวศครับ นาเวศก็ลงไปสำรวจเบิ่งครับผม มื้อนี้มาห้วยให้ครับผมมื้อนี้ ครับ ผู้ครับนาเวศก็ได้ แต่ลงไปเบิ่งในนาเวศครับผม นาเวศครับผม
สวัสดีครับผมพาเวทครับ
นี่ครับมื้อนี้มาสำรวจอยู่ห้วยอีไฮเนาะนาเวศเนาะ
ครับ
ตามรุ่นด้วยกันครับผม
ผมเคยมาเด้เนี่ย
เทื่อแรกของปีครับผม
น้ำหลายแท้นี่
น้ำขึ้นบนนาเวศ
น้ำหลาย
โอ้น้ำลายนะครับผม
มีบ่นม
น้ำขึ้น รุ่นด้วยกันครับผม
หลายก็พอมันก็เห็นเลยเด้อ
ครับผม มีบอดพี่น้องบางอย่างนี่โอ้ยไปซูนใบไม้ครับ ได้นาเวศมาจัดการบ้างครับผม ครับผม จักสิได้คือบ่ได้เด้อพี่น้องตัวนี้ เพราะว่าซูนบอดมาไกลโพดครับ
เดี๋ยวจะเอา มันมีบ่
แม่น น้ำขึ้นหลายครับผมมื้อนี้
จะสิปลาไว้จังหน่อยก่อน จึงมาเบิ่งใหม่
บ่ได้ครับผมแล้วจะมาเบิ่งใหม่
ปลาแม่บ่
นี่ครับ น้ำขึ้นหลายครับผมมื้อนี้ เดี๋ยวมาสำรวจแง่นี่ครับผม ครับผม
ผมไปเอาบ่
เดี๋ยวลุ้นในกันพี่น้อง
สายตาแห้งบ่ดีอยู่
นาเวศสายตาบุรี
จักสิจังได๋หกปานนี้
เอายากพี่น้องเอ้ย ถ้าได้ก็คือแบบว่า ถ้าบ่ได้ก็คือบ่ตามครับ เรายาก นี่ครับ บ่อในใบไม้อะ
จักสิจังได๋เนาะ
แม่น นี่ครับ
เปิดนั่นนี่เลย
ขาว
วิ่งก็บ่มี วิ่งที่ดักก็บ่มี เกินที่เลย ถ้าเห็นก็ตัก ถ้าบ่เห็นก็
บ่ได้
ปล่อยมันไปก่อน ลองเคลียร์มาแล้ว
แม่นครับ เดาได้พี่น้องนี่ครับ
เนี่ย
ลองซุ่มเสียงเบิ่งครับผม
เสียงก็ได้แต่เสียง
ย่านปลาไปไกลแล้วครับ เพราะว่าน้ำขึ้น
น้ำ โอ้หกปานนี่ บกคือทั้งสิ้นคือด้วยประการทั้งปวง มันสวิงมันสิกว้างนะมันบ่กว้าง มันให้ปลาล่อบานโอ้ มันในป่าจักตัวอยู่ โอ้หกคนนี้บุญ
<laughs> นี่ครับผม
เอาเบิ่งก็ถ้ามัดแล้วมันติดเบิ่งง่าย
นี่พี่น้อง
โอ้ สมกับ
กีตาร์ห้วยอีไห้ครับผมนี่
เอายากอยู่
ฟอร์ดบางอย่างนะครับใบไม้หลายพี่น้อง ปลาก็ถือว่าร้อยใหญ่ครับผม นี่ครับ แต้มแรกแห้งมันครับผมนาเวกก็จะไปล่อวอร์ดที่แรกครับผม
เพื่อฟุก
เพื่อฟุกได้
ดักมั่วๆเนาะ มั่วๆก็ได้มั่วๆอีก นี่ดินี่อุ้ย
โอ้ได้ซ้ำพี่น้อง
โอ้
ว้ายบ่ได้ล่อซ้ำพี่น้องบางอย่างนี่
มั่วๆก็ได้ตัวนี้ มั่วซื้อก็ได้บาทนี่
นี่ครับผม เดี๋ยวใส่ถุงครับผม นี่ครับผม บ่ได้ล่อซ้ำว่าสิล่อครับบางอย่างนี่ กีตาร์ป่าครับผม
โอ้หาตัวนี้
ใส่นเวท
ซัวซัวซัวตัวนี้
นี่ครับผมปอด แต้มสองครับผม
เดี๋ยวย้อนไปเบิ้งข้างหน้าก่อนมันมีท่าให้หาอยู่
นี่ครับ สองแต้มครับผม
น้อยหนึ่ง
ครับผม หมุนป่าเลยพี่น้องมือนี้ มองหามันหน่อยครับมันหกมันเข่าบ่ได้แบบ รอบหนองครับผมเพราะว่า ลงเป็นหม่องเป็นหม่องไปครับผม
มีปวด มั่วไปเลย
มันอยู่ในใบไม้เลยนะเวท ซาผมหาเบิ่ง
เออ มาเดี๋ยวนั้นมันอยู่ในนี่แหละ เห็ดมันรุนแรงโพด มันยังไงมันคือตักได้ง่ายๆเด้ เดี๋ยวฟุกก็ได้ ง่าย ไป
นี่ครับผม น้
ค่อยหาดู มันสิเฮ็ดฟอร์ดบ่ใหญ่ดอกถ้าน้ำลายปานนี้นะ
ำหลายครับปีนี้
เฮ็ดฟอร์ดบ่ใหญ่ดอก
ครับผม
โอ้เห็นแล้ว
เจอแล้ว แต่ว่านักเรียนติ่งน้ำแห้งยานี่
นี่อาศัยเบิ่งเอาน้ำ
อาศัยน้ำใสเนาะ
มันใส ที่ได้เนี่ยคือว่าเห็นโตมันนะครับ เห็นโตมัน โอ้ ตัวหกซะเนาะ อยู่มีก็สิเห็นแล้วเนาะเปิดเบิ่งเลย
แม่น อู้ฝอดใหญ่อยู่ได้พี่น้องอยู่ในใบไม้ครับผม แต่ว่าหางใบไม้แห้งหลายครับ
บ่เห็นตัวมัน
รอไปนะเวท
ดีนี่บ่ ดีเข้าไปอีกบ่นี่ ปลาล่อเขามีอยู่ตัวบ่ได้ตัวนั้นบ่ได้ล่อเนาะ เดี๋ยว กักลงก่อน เดี๋ยวมันดีเขาเนี้ย เพื่อฟูกอีกคือบางอย่างนี่นะ
<laughs>
ฟูกอีกเด้ ฟูกอีหลี ยานี่ฟูกอีหลี เอารอไว้
ครับผม เอาสิรอไว้พี่น้องนะเวท
จะสิมาบ่มาได้ล่ะ
มาลุ้นเบิ่งด้วยกันครับผม
มันเปลี่ยนตอนนี้
นี่ครับโอ้ยปลา
เป็นโลกเขาก็ต้องพกอันนี้ไว้เด้
แม่มรเวท
ลืมบอก พกถุงไว้ มันเงาเด้ มันเหลื่อม
ปลาสิตื่นเนาะมันสิบ่มา
ป่าที่เจ้าของฝอดมันสิตื่นนะครับผมพกไว้ ถึกเสียงมันสิ แต่ว่าขอเสียงมันคือเขาก็บ่เห็นตัวนะมันลีอยู่นี่บ่ฮู้
เดี๋ยวจะมาลุ้นด้วยกันครับผม
แต่ว่าก็ มาเดา ออกหรือยัง
นาเวทก็เจอแล้ว
ยังบ่ออกมั้ง เนี่ย
อู้ในใบไม้เลยพี่น้อง
สักออกหรือยังนี่ อันนี้เขาเฮ็ดแบบ ท้าทายเลย
ใบไม้ปุ้งๆหาแม่นพะโล้นบ่นาเวท
บ่เห็นอีหลี รอไปก่อนบ่
ตื่นได้นะเวทบอดใกล้กัน รุ่นครับผมรุ่นครับผม
เห็น ถูมือแบบยุงยัน บ่เขาวะ บ่เข้าอีหลี บ่เข้าสวิง บ่เข้าก็ซ่อนนะ ดีเข้าไปในเต็ก เดี๋ยว
เดี๋ยวครับผม ลุ้นด้วยกันครับ
มันคือสวิงเลย ดีเข้าไปในนี่แหละ แล้วเอาไว้ก่อน
โอ้พี่น้อง
เอาคือดักไว้อยู่มันไปใส่
บ่มี
เดี๋ยวจะฟอดไว้ก่อนเด้อ
นี่พี่น้องฟอดบางอย่างนะครับผม
โอ้ มันหมุนลงอันนี้อยู่เด้
เบิ่งบอกปากเราครับผมนะ
มันหมุนลงอยู่ไหม แต่ว่า
บอกปากใหญ่ครับผม รอให้เข้าครับผม นี่ครับ นเวศ
คือสวิงเนาะ
บอด
เอา มันมาจะใส่ เอาปลามาล่อน้ำ
นี่ครับ
เอ็นมุดลงไปอยู่เด้
ป่าโลไว้ครับผม
นี่ล่ะเนี่ย เอาวางไว้คือเก่า วางไว้
จะมาลุ้นด้วยกันครับผม มาลุ้นตัวนี้พี่น้อง โมนามีตัวนี้ก็ได้ อู้ ได้เลยพี่น้อง
มันเห็นโตมันอยู่
นี่ครับ
ถ้าเห็นโตมันก็ง่าย
แต่ว่าหางแหวง เจ็บขนาดตัวนี้ หางซอยแป๊บเดียวพอเป็นหยัง
หางแตก
หางแตก มักสี่หามือกับเศร้าครับผม อุ้ยตัวนี้ได้ครับผม นาเวน ช้อนเลยครับตัวนี้ นี่ครับ กีต้าป่าห้วยอีไฮครับผม มาไกลครับผมมื่อนี้
ไปเบิกฟอร์ดเก่าอยู่บ่วะกลับนะเว้ย
ผม พยายามมาด้วยกันพี่น้องบ้านนี้
มันสิมีนิดอยู่
นาเวศว่ามาแล้วแต่ว่าบ่รู้ว่าสิได้คือบ่ได้ครับผม
แต่ซิวบ่
มาลุ้นด้วยกัน
ขึ้นไปขึ้น
ตัวพี่บนเวศ นี่ครับนาเวศ เบิ่งครับผม
เห็นหน้ามันตีอยู่
อยู่ในนี่แหละนะเวศ ลี่ได้เพิ่นเนี่ย
ถ้าเฮาเห็นดิโอ้หรือปลาตัวนั้นมันตีวะ ตัวนี้ตัวล่อมันตีก็เปลี่ยนไปได้ ข้อเสียของการบังจังซี่คือว่าเฮาบ่เห็นปลามันเข้าฟอร์ดแล้วนะ
แม่น
แต่ถ้าบ่บังมันสิตื่น
มันเห็นเอาโพดติ รุ่นครับผมได้บ่ได้ก็คือ
บ่ทันพักเด้
ว่า
ถ้ามันพึ่งใส่กันอยู่มันก็บ่หนีไปไสเฮาเห็นอยู่หั่นนะ
แม่น
นอกจากตัวนี้มันติ่ง นี่นะมันติ่งแห้งอะนะ นี่มันติ่งอีของมันเองอะนะ
มันเลยน้ำเลยสะเนือนติ
นี่อยู่แถวนี้บ่ ทักเบิ่งก่อนครับ
ครับนาเวศก็ซ่อนได้อีกแล้วครับคุณยายนี่
เอาฟอร์ดหน้าให้จนได้
นี่ครับฟอร์ดที่ล่อเทือแรกพี่น้อง นาเวศกลับไปเบิ่งใหม่อีกครับผม
อยู่ใกล้ๆกัน บ่ได้กลับไปไกลปานใดดอก
นี่ครับผม
ปนอิ่มได้ตุน
โอ้ ใหญ่หลายจนได้ป่นมานาเวศ นี่
โอ้เกือบบนนำเนาะโอ้ยหางเตะจังซี่แหละครับถ้าเอาปลาแบบ
นี่ครับผม แตกเบิดครับผม
บนนี่เกินไปจังซี่มันจังซี่แหละ
นี่ครับ ตัวล่อตัวแรกครับผม
แต่ว่า บ่แม่นว่าบาดเจ็บรักษายาก
ตัวบางอย่างในล่อตัวที่สองครับ
รักษาง่ายอยู่ครับหางแตก
แต่ว่าก็หางแตกครับผมแต่ว่าก็ มัก4-5 มือก็น่าจะโอเคครับผม นี่ครับได้4 แต้มครับผมตามรุ่นตามเบิ้งด้วยกันครับ
มันเอายากมันสิเจ็บจังซั่นแหละก็รุนแรงโพดใจฮ้อนโพด ใจฮ้อนโพดพลาดเลย นี่ดิ มีหลุมตรงนี้เนาะ ลงหลุมแล้ว โอ้พลาดเลยมึงอย่าเห็นตัวแล้ว มันค่าหญ้านี่นะ
เฮ้ยระเบิดได้แล้วครับผม
อ๋อดำปึ๊ดดำปึ๊ด
นี่พี่น้อง เดี๋ยวใส่ถุงให้เบิ้งครับผม นี่ครับผม
อ๋อถูก ก็บ่บาดเจ็บอย่างนี้แหละตัว
ตัวใหญ่ครับตัวนี้
หลุมอยู่นี่โต๊ะลงไปโอ้
นี่ครับ หาแต้มครับผม ตามรุ่นตามเบิ้งด้วยกันครับ ปวดมันหกโพดครับพี่น้องน้ำก็ขึ้นครับมื้อนี้เมื่อคืนนี้ฝนตกแห้งครับผม นี่ครับ หาแต้มครับผม ครับผมปลามื้อนี้ก็ได้หาโตครับพี่น้อง น้ำมันขึ้นเอายากครับผม ก็เลยได้แต่ล่อกับว่า สอนครับผม นี่ครับหาโตครับผม กีต้าร์ป่าห้วยอีไฮครับผมสำหรับ FC ท่านใดลูกค้าใดสนใจก็ ทักไลน์มาเลยเด้อพี่น้องครับผม ID ไลน์กับ 0856487244 ครับผม นี่ครับ ปลากีต้าร์ป่าห้วยอีไฮครับผมมื้อนี้มาไกลครับผม มา 40 โลครับออกจากบ้านมามื้อนี้ครับผม เฝ้าเมื่อครับมันค่ำแล้ว4 โมงแลงครับตอนคลิปนี้ก็ไว้สำหรับครับ สวัสดีครับ